คันนี้ตัวจริงสำหรับสายลุยค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถกระบะรีโว4ประตูเกียร์ออโต้4 wheel นะคะ บอกเลยว่าห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะแนนซี่ได้รถบ้านสภาพดี รถสวยปีใหม่ไมล์น้อย สภาพพร้อมใช้มาชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรีโวนะคะ ตัวปี 2023 เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล ออโต้ขับ 4 ตัว High ค่ะลูกค้า คันนี้นะคะเลขไมล์วิ่ง 70,000 โลนะคะ แล้วเป็นรถบ้านมือเดียว สีเดิมน็อตไม่เคยขยับมีเล่มครบพร้อมโอนนะคะ ใครที่กำลังมองหากระบะตัวจริงสายลุย สาย 4 wheel นะคะ นั่นบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้นะคะ แล้วจัดไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าบอยรถบ้านเอาไปราคาสุดพิเศษค่ะ 958,000 บาท ส่งถึงหน้าประตูบ้านค่ะ เดี๋ยวไปชมตัวรถกัน นี่เลยตัวนี้นะคะ เป็นตัว High นะคะ ลูกค้าเป็นตัวท็อป 2.8 นะคะล้อแม็กนะคะ ยางปี 22 นะคะ เลขไมล์7,000 โล คันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะ เป็นรถบ้านเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะคะ ไม่ได้ใช้งานสมบุกสมบันเลยนะคะ ใช้งานแบบสายบ้านๆเลยนะคะ ขับทั่วไปเลย ตัวนี้นะคะ ออปชั่นให้มาครบค่ะ เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ระบบ four ใช้งานได้ปกติทุกอย่างค่ะ ใครที่หา 4 wheel นะคะ เดี๋ยวแนนพาไปดูเครื่องยนต์ดูตัวรถก่อนนะคะ ด้านหลังมีแอร์หลังนะคะ เบาะหนัง คันนี้บอกได้เลยว่าสภาพเนี่ย 95 ถึง 98% 4x4 diff lock Superflex เป็น 4 wheel นะคะลูกค้า ช่วงล่างหนึบๆ ยังไม่เคยปรับปรุงหรือว่าแต่งอะไรมาเลยนะคะ ของเดิมทั้งหมดเดิมกิ๊บๆนะคะแม็ก liner ดำๆแบบนี้เลยลูกค้ายังไม่เคยบรรทุกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้งานหนักมาเลยนะคะสำหรับ 4 wheel ตัวนี้นะแนนบอกเลยนะว่าคุ้มแน่นอนน็อตเดิมทุกตัวพี่ชายเพื่อใครอยากดูละเอียดนะน็อตเดิมทุกตัวนะคะตะเข็บนะเม็ดอาร์คหนูเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่มีประวัติชนแน่นอนการันตีให้นะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูเครื่อง หนูบอกเลยว่าเครื่องสดแล้วก็เครื่องสวยมากๆ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะเม็ดอาร์คเดิมทุกตัวหัวน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยแกะนะ ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้ไม่เคยแกะนะคะ แล้วนี่ฝากระโปรงเดิมนะคะ ยังอยู่ครบนะเม็ดอาร์คนะคันหน้าเดิมตะเข็บเดิมทั้งหมดนะคะ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แนนซี่ยินดีให้บริการ แต่แนนบอกเลยว่ารถสวยสภาพดีรถบ้านแบบนี้ หาไม่ได้แล้ว ใครไวใครได้นะคะสำหรับเจ้ารีโวเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลตัว High 4 ประตูออโต้ 4 wheel คันนี้ปี 23 ไมล์ 73,000 โล รถบ้านมือเดียว ติดต่อพี่แนนซี่จะเข้ามาได้เลย สายตรงที่บอยรถบ้านนะคะ อย่าลืมบอกว่าดูคลิปพี่แนนซี่มาแล้วมาเอาราคาพิเศษด้วยกันนะคะ